สร้างออนไลน์ให้ได้ 6 หลักต่อเดือนทำยังไง วันนี้ติน่าก็จะมาตอบคำถามจากคุณจุ๋มทางบ้านนะคะ
เราจะทำอย่างไร ให้เรามีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน จากการทำออนไลน์โดยใช้หน้าเฟซและการยิงแอด
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ได้หลักแสนต่อเดือนคำตอบง่ายๆเลยนะใน Facebook เนี่ยคือเราต้องขาย และหลายๆคนทำไมกลัวการขาย เราไม่กล้าขายหรือว่าเราอายเราเขินหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมติน่าบอกเลยนะว่าการขายเนี่ยมันคืออะไรมันคือการช่วยเหลือคนอื่น และเราจะสามารถได้เงินมาในปริมาณเยอะๆก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อเราช่วยเหลือคนเยอะๆหรือง่ายๆเลยการขายเนี่ยมันคืออะไรมันคือธุรกิจ ถ้าสมมติว่าเราดูอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ยตอนที่เขาโปรโมท iPhone เนี่ยมันคืออะไรมันคือการขายเขาขึ้นไปปิดการขายบนเวทีนะคะหรืออีลอน มัสก์เนี่ยเวลาที่เขาโปรโมทรถเทสลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับ mindset ของตัวเองนะง่ายๆเลยว่าอะไรการขายเนี่ยคือการช่วยเหลือคนอื่น ถ้าสมมติว่าเรายังปรับ mindset ตรงนี้ไม่ได้นะเราแทบจะไม่มีวันเลยที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่า 6 หลักต่อเดือน เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถามเลยว่าเราช่วยใครบ้าง งานที่เราทำเนี่ยตอนเนี้ยเราทำงานในออฟฟิศหรือว่าเราอาจจะเป็นเจ้านายเจ้าของบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่เราช่วยคนจำนวนเยอะเท่าไหร่อะถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกน้องเราเป็นลูกจ้าง เราอาจจะช่วยแค่บริษัท เราอาจจะช่วยแค่เจ้านายคนเดียว และรู้ไหมว่าคุณค่าของเงินน่ะมันเป็นไปตามจำนวนคนที่เราช่วย ยกตัวอย่างอย่างที่ติน่าบอกไปเมื่อกี้นะคะอีลอน มัสก์ผู้ชายที่รวยที่สุดในโลก ถามว่าทำไมเขาถึงรวยที่สุดในโลกเขาช่วยใครบ้าง ถ้าเราดูดีๆเนี่ยวิสัยทัศน์เขากว้างไกลมากเลยเขาบอกว่าอะไรเขาอยากที่จะให้คนเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่บนดวงจันทร์ได้ นี่คือการช่วยมนุษยชาติโอเคไหมหรือการที่เขาทำรถเนี้ยรถเทสลาเนี้ยมันใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมใช้พลังงานสะอาด อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นช่วยอะไรก็เป็นการช่วยคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่รวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่สำหรับเราเนี่ยถามว่าเราจะต้องไปช่วยมนุษยชาติขนาดนั้นไหมหรืออะไรเงี้ยจริง ๆ ไม่จำเป็นเราช่วยอะไรที่เป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะสร้างเงิน6หลักให้เราต่อเดือนได้ง่าย ๆ แล้วติน่าเนี่ยตอนนี้ติน่าสามารถสร้างได้หลักล้านต่อเดือนนะคะเราเชื่อไหมว่าจากหลักแสนมาเป็นหลักล้านน่ะติน่าปรับ mindset ยังไงรู้ไหมตอนแรกติน่าคิดว่าติน่าจะต้องเก่งขึ้น ตอนแรกติน่าคิดว่าติน่าต้องมีความรู้ความสามารถมากเพิ่มยิ่งขึ้นต้องเรียนเพิ่มยิ่งขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนแรกติน่าคิดว่าอย่างนั้น แต่พอติน่ายิ่งพยายามทำไป ยิ่งพยายามทำไป ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปรากฏว่าไม่ได้ผลและเหนื่อยมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่าโฟกัสผิดจุดติน่าโฟกัสแต่ตัวเองว่าฉันจะต้องได้หลักล้าน ฉันจะต้องได้7หลักฉันต้องได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ เพราะนั้นพอถึง moment ที่ติน่าแบบอ๋อแล้วว่าเฮ้ยการที่เงินเราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคือตามปริมาณที่เราช่วยเหลือคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นติน่าปรับเลยว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงฉันจึงสามารถที่จะช่วยคนให้ได้มากกว่านี้ เท่านั้นแหละเงินมาเลยโอเคไหมเท่านั้นแหละเงินมาเลย คนที่เอาเงินเยอะๆเนี่ยแบบหลัก10ล้านหลักร้อยล้านหรืออะไรเงี้ยเอาจริงๆเขาคิดถึงเรื่องเงินน้อยมากนะคิดถึงเรื่องเงินน้อยมากในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงคิดถึงเรื่องเงินที่มันจะเอามาจุนเจือตัวเองอะน้อยมาก แต่ mindset แรกที่เขาคิดเลยว่าเขาจะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง เพราะถ้าเขาช่วยเหลือคนอื่นได้ทำไมเงินมันตามมาเอง ยกตัวอย่างสมมติว่าเราจะขายครีม ถ้าเราจะขายครีมเราก็ต้องขายครีมที่เรามั่นใจว่าทำไมว่ามันดี เพราะอันนี้จะช่วยให้คนทำไมจะช่วยคนหน้าใส หรือสมมติว่าเราขายอาหารเสริมเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจเหมือนกันว่ามันดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะช่วยให้คนเนี่ยสุขภาพดีขึ้น เห็นไหมมันไม่มีอะไรผิดกับการขายเลย ถ้าสมมติว่าของที่เราขายเนี่ยมันดีจริง เพราะฉะนั้นปลดล็อกอย่างว่ามาทำออนไลน์ทำยังไงให้เราได้ 6 หลักเร็วๆ มันคืออะไร มันคือการขายและขายอย่างอะไร ขายอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครนะอยากที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์ แต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนมาจุดไหนหรืออะไรงี้เลย แต่อยากที่จะเข้ามาทำออนไลน์ อยากที่จะต่อยอดความสามารถที่ตัวเองมี พร้อมที่จะเรียนรู้ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีความรู้แต่เราพร้อมที่จะเรียนรู้ เราพร้อมลุย ตอนนี้นะคะติน่าก็มีคอร์ส Business Queen นะคะ สร้างอาณาจักรออนไลน์ภายใน 30 วัน ที่เป็นคอร์สแรกเลยนะ ที่ติน่าจะมาสอนทุกวัน และทุกวันเนี่ยจะมีการให้คุณเนี่ยได้ลงมือทำไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น จนครบ 30 วันเนี่ยคุณสามารถที่ทำไมที่จะมีอะไรเหมือนเป็นแบบตั้งหลักได้อะในการที่จะเริ่มทำออนไลน์ ให้ทำไมให้ประสบความสำเร็จ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะมาเริ่มลุยกับติน่านะคะ ในคอร์ส Business Queen นี้เนาะก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @tinavocab นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยติน่ามีราคา Early Bird อยู่นะคะ ก็คือถ้าใครมาสมัครเป็น 10 คนแรกเนี่ยก็จะได้รับราคาพิเศษไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีความสามารถนะเราต่อยอดได้นะเราสามารถช่วยคนได้อีกเยอะได้อีกหลายคนเลยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิมแบบนี้ตลอดไปเนี่ยมาเจอกันนะคะที่คอร์ส Business Queen สร้างอาณาจักรออนไลน์ภายใน 30 วัน แอดไลน์มาได้ที่ @tinavocab นะคะอย่าลืมพิมพ์ตัวแอดด้วยเนาะ @tinavocab นะคะสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ